จะเขียน Job Description แต่ละที ต้องหมดเวลาไปกับการ research หาข้อมูลเฉพาะความสามารถ ทักษะหน้าที่ และความรับผิดชอบต่างๆ ของตำแหน่งนั้นๆ กว่าจะได้เขียนหมดเวลาเป็นชั่วโมง หรือบางทีเป็นวันเลยทีเดียว วันนี้ H R Solution by Angie ใจดี แจกฟรี prompt เขียน Job Description ง่ายๆ ด้วย Chat GPT ภายใน ห้า นาที ทำยังไงบ้างมาดูกันเลย เริ่มจากเปิด Chat GPT เพื่อนคู่ใจชาว H R ขึ้นมาก่อนวันนี้จะยกตัวอย่างเป็นตำแหน่ง Sales Manager นะคะ เรามาใส่ prompt Create a job description for a sales manager. Include coaching, setting sales target and objectives, responsibilities แล้วกด generate ได้เลยค่ะ โอเค Chat GPT จะ generate job description เป็นภาษาอังกฤษมาให้เรา จากนั้นให้เราสั่งให้มันแปลเป็นภาษาไทยให้ค่ะ พิมพ์ไปเลย Translate in Thai เราจะได้ job description เป็นภาษาไทยมาเรียบร้อย แต่ภาษาจะมีความแข็งทื่อและไม่เป็นธรรมชาติ ให้เราพิมพ์ต่อไปอีกหนึ่งประโยคค่ะ เรียบเรียงให้เข้าใจง่าย กระชับ และครบทุกประเด็นสำคัญ เท่านี้เราก็จะได้ Job Description ที่เกือบพร้อมใช้งานแล้วค่ะ ขั้นต่อไปให้เราเรียบเรียง และปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสวัสดิการ ความต้องการขององค์กรเราที่สุด เท่านี้เราก็พร้อมส่ง Job Description เพื่อเฟ้นหามือดีมาร่วมงานกับเราแล้วค่ะ ถ้าชอบเทคนิคการใช้ เอ ไอ มาช่วยในงาน H R แบบนี้อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ Every business challenge related to people, we can provide you a solution. ทุกความท้าทายทางธุรกิจที่เกี่ยวกับคน เราสามารถช่วยท่านได้ H R Solution by Angie.